นี่นะเราเข้าตรงง่ามนี้เลยนะเราก็ดูเช็คนะครับว่ามันจะไปโดนรากตัวอื่นไหม โอเคนี่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแยกขยายพันธุ์นะของตัว Syngonium นะครับ milk confetti นะครับหรือว่า milk หรือนมนั่นเองครับตัวนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่ามันจะออกเป็นกอนะ เห็นไหมมันจะออกมาเป็นกออย่างนี้นะครับเห็นไหมกอข้างๆอย่างเงี้ยครับแยกมาเหมือนตา เนี่ย แยกมาเหมือนตาเลยนะครับเราจะแยกตรงตานี้กับตานี้นะครับเป็น3นะจาก1ต้นเป็น3นะครับตัวนี้นะครับสีเราอาจจะยังไม่ชัดนะครับเพราะว่าเราไม่เลี้ยงแดดเยอะนะไม่เลี้ยงแดดเยอะก็ถ้าใคร เลี้ยงมิวก็พยายามดูแดดดูอะไรให้ดีนะครับดูแสงเยอะนะครับ
แสงเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาแยกกันเลยนะครับ นี่นะเราเข้าตรงง่ามนี้เลย เราก็หั่น เดี๋ยวดูก่อนนะครับตรงนี้มันมีรากด้วยนะเดี๋ยวพยายามอย่าให้มันโดนรากนะดูเลงก่อน พลิกดูดีๆ ตรงนี้ มันก็ยากหน่อยนะครับ นี่ได้แล้ว ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้เริ่มดูนะแล้วก็ดูเช็คนะครับว่ามันจะไปโดนรากตัวอื่นไหม โอเคนี่ครับ ได้แล้ว1ต้น ลืมบอกไปนะครับว่า เราแช่น้ำยาเร่งรากกับยาฆ่าเชื้อราไว้ก่อนแล้วนะครับ1วันนะครับ เราแช่ไว้แล้วนะครับ1วันเนาะ ตรงนี้ก็พยายามดูนะครับมันจะมีรากฝั่งนี้ด้วยพยายามอย่าให้มันโดนเนาะ มันก็ลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะต้องถ่ายด้วย โอเค แล้วก็ดู ได้แล้ว นี่ครับ นี่อีก1ต้น แล้วต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่เนาะต้นหลัก นะครับได้ทั้งหมดเป็น3ต้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางนะครับ ตัวนี้ ครับผมแล้วก็เอาปูนแดงนะครับขาดไม่ได้นะครับมาทาแผลเนาะ ทาแผลที่เราตัดแยกออกไปนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ทาแผลตัดแยกออกไปแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยให้ปูนแดงเขาแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไป ปลูกเนาะ แล้วก็นำไปอบอีกทีนึงครับตรงนี้นะ โอเคครับของอันนี้ของบอกไว้ก่อนนะครับว่า พวกนี้ก็จะเป็นต้นของพี่สาวนะครับก็จะทำการอบนะถ้าจะเป็นของผมเองผมก็จะไม่อบนะครับ เน้นแบบว่าไม่อบดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยปูนแดงแห้งสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็ จะใช้แก้วพลาสติกใสนะครับเพื่อทำการใส่ตัว สแฟกนัมมอส ที่แบบว่ามันมานะบีบน้ำออกนะครับแล้วเราก็ มาปลูกนะครับแล้วก็เอาไปอบนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อไปเลยนะครับ ครับผมระหว่างรอนะครับต้นมิวนะที่เราแยกไว้นะครับที่เราทาปูนแดงนะตอนนี้ยังไม่แห้งนะเราก็จะมาปลูกนะครับต้นที่เราไม่ได้แยกก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับวัสดุปลูกก็มีหินภูเขาไฟนะครับดินผสมเสร็จนะครับแล้วจะมีเพอร์ไลท์ แล้วก็จะเป็นตัว เวอร์นิคูไลท์นะครับหินภูเขาไฟนะครับเบอร์2นะหรือใครจะใช้เบอร์1ก็ได้นะครับแต่ว่า ส่วนนี้นะครับบ้านนี้เน้นหินภูเขาไฟเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวสตาร์เกิลจีนะครับ พอประมาณนะครับกะเอานะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เราก็ ทำการ เอาตัวมิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ใส่ลงไปในกระถางแล้วก็ใส่วัสดุปิดนะครับอันนี้ใช้กระถางเบอร์6นะครับเพราะว่ารากตัวนี้มันก็ยาวนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ฟูมากตัวนี้ที่มันแยกกอไม่ได้เพราะว่า รากด้านบนนะครับมันน้อยนะครับรากด้านบนที่เราจะแยกมันน้อยจริงๆมันก็แยกได้นะครับ2ยอดนะ แต่เราเลือกที่จะไม่แยกมากกว่านะครับผมเพราะว่าจริงๆตัว ซิงโกเนียมนะครับมิวเนี่ย ไม่มีรากก็แยกได้นะครับแต่ผมเน้นชัวร์นะครับเน้นชัวร์นะครับแยกตอนที่มันมีรากดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ เอาแบบจัดวางสวยๆนะ แล้วแต่ว่าคุณจะถนัดแบบไหนนะแต่ผมถนัดแบบนี้นะครับเอาที่มันชัวร์มากกว่านะ ตระกูลซิงโกเนียมโตไวนะครับแต่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับ อุ๊ย แดดนะครับ แล้วก็แสงเนาะ กระถางใสที่ใช้ก็เน้นให้แบบว่าเห็นรากนะครับ เห็นราก ดูการเจริญเติบโตของรากนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว1ต้นนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ ปูนแดงนะครับที่เราทาไว้นะครับมันแห้งแล้วเนาะเราก็ทำการ เตรียมตัวปลูกนะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับสแฟกน้ำมอสเนาะ บีบน้ำนะ บีบน้ำให้แห้งนะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะเอาน้ำไปอบ อย่างนี้นะ
อบกี่วันนะ
อบประมาณ2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ก็พอไม่ต้องนาน เพราะว่ามีรากอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีรากเลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมเอ่ย โอเค นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาใส่อีก2ต้นเนาะ รอไว้ครับตอนนี้ก็เราใส่สแฟกน้ำมอสนะครับเรียบร้อยนะเราก็เตรียมตัวเตรียมถุงนะเพื่อมาอบนะอันนี้ผมจะอบแยกนะครับอบแยกถุงละ1ต้นนะครับ ถุงละ1ต้นหรือว่าคุณจะสะดวกอบรวมก็ได้นะครับ แล้วแต่ วิธีของแต่ละคนก็ถ้าคุณมีโรง อบก็ดีนะครับ ก็เราก็จะใส่อากาศเข้าไปนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรจะแชร์ประสบการณ์กันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้โพสต์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง Joon Infinity Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่า ปิดผนึกถุงอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งไว้ในที่ร่มนะครับอย่าให้โดนแดดตรงเป็นอันขาดนะครับว่าอันนี้เราเหมือนอบนะครับอบซาวน่าอะไรดีนี่เองครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ